โอเคก็ว okay. ันนี time, 1, 60, 50, source, ้จะมาแนะนำโรลตั้งยซ์บอร์ดโมเดล 1646A ็นกล่องเล็กนะครับก็จะเริ่องที่ตัวค่าแรงกันการทำงานเรื่องต้นการแรงดันต้นก็ดังเร็วลาเดียวทางนะมันเดินปีเดินทางเหมือนกันแล้วก็ไซเคิลทามไซเคิลทามเนี่ยก็จะเป็นไซเคิลทามของแบแนด์ไลน์ลงมาเลย เนื่องจากเป็นลายการผลิตที่มีชิ้นงานออกมาสองชิ้นต่อการผลิตหนครั้งอันนี้ลักษณะจะเป็นเส้นฉีดฉีดหน่งครั้งได้สชิ้นสองปกตรงแทนเนี่ยก็จะนำนเรื่อยๆตามเวลาทีการหวสามาม้นมาขึ้นน่ส่นอจุัส่วนไอจนก็จะแยกประกอบกันก็จะมีเซนเซอร์แยก เซนเซอร์ฝั่งซ้ายเซนเซอร์ฝั่งขวามีอะไรบ้างมีมีมนำ้ำปมะช่วนมีแจ้งดาวทามก็จะผ่านแกะ่ัวเตือ